เอาละครับรอบแรกฮะเดี๋ยวดึงตัวแพงๆมาก่อนตัวสองบาทอะไรอย่างงี้เป็น Queen of Pain ฮะ Earth Spirit มาแทงนะแล้วก็ปีศาจอีกตัวหนึ่งฮะ Shadow Demon รอบแรกครับเจอกับ Bloodseeker ฮะก็มีผสานสายโลหิตนะและลงมาแค่สองตัวเนี่ยไม่แน่ใจทำไมลงมาแค่สองตัวนะฮะแต่รอบนี้ฮะก็มีแววชนะค่อนข้างสูงนะมาดูนะฮะ Bloodseeker หนึ่งดาวจะเก็บสามได้หรือไม่นะฮะ Earth Spirit นี่ก็ตีไม่ค่อยแรงเลยฮะแล้ว Bloodseeker ดูเหมือนว่าจะตายด้วยน้ำมือของ Shadow Demon นะฮะเรียบร้อยไปไม่ได้ใช้ ผสานสายโลหิตฮะ
I think they've learned who they
มาแล้วครับเสื้อเกราะฮะเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะให้กับ Earth Spirit นะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้เราไม่รู้จะเล่นอะไรเลยเดี๋ยวตัวไหนสองดาวได้ผมจะไปทางนั้นนะฮะ สวัสดีไทนี่นายมาสองตัวเลยเหรอนี่เหมือนจะได้ไปเวทเวทนะนี่ สวัสดีป่าเถื่อนนี่โอ้โหลงมาเป็นเลเซอร์เหมือนกันจะได้ไปเวทเวทไหมเนี่ยแต่เลเซอร์ฮะยังหนึ่งดาวอยู่ฮะก็รอดูก่อนฮะฝั่งเขาก็น่าจะป่าเถื่อนไปก่อนแล้วมั้งตอนนี้ฮะควีนก็ blink ไปด้านหลังนะก็โดนสองรุมหนึ่งฮะ Earth Spirit ใช้ skill ฮะแต่ดูเหมือนว่าจะไม่โดนเลเซอร์ฮะเลเซอร์ใช้ skill ได้ปกตินะและควีนของเราฮะก็เก็บเลเซอร์ไป Earth Spirit ของเราก็ตายไปควีนก็ตายฮะตอนนี้ Shadow Demon ฮะจะ skill ใส่ใครเอ่ยมาดูกันครับตอนนี้ฮะ skill ใส่แม็กดัตนะและยังไงฮะตอนนี้ถึงไหมน่าจะไม่ถึงฮะโอ้โหอีกนิดเดียวแล้วก็แพ้ไปด้วยเลือด นิดเดียวฮะ
They have a bit of spirit after all.
และ Storm ก็มาเลเซอร์ก็มาดูเหมือนว่าวันนี้เกมจะให้เราเล่นเป็นเวทเวทหรือเปล่าฮะอ่ะดึงกันมาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวสุ่มฟรีฮะหาดูว่าตัวอะไรจะโผล่มานะ ออกมาเป็นควีนครับสับสนเลยเอ่อเราสามารถเอาเวทมาผสมกับ Assassin ก็ได้เหมือนกันนะถ้าเล่นเป็น Spirit ฮะตอนนี้เรามี Earth แล้วมี
They will remember
Storm แล้วนะฮะขาดแต่
this day.
Ember ฮะก็เดี๋ยวว่าลองดูกันฮะว่าจะได้ไปทาง Assassin หรือเปล่าและในรอบนี้ฮะเจอกับแมลงฮะแมลงสามตัวเลย Nyx Assassin ฮะสองตัว Weaver หนึ่งตัวแล้วแมลงที่กัดตูดอีกเป็นฝูงโอ้โห ครับ Shadow Demon เราตายไปฮะก็ skill ใส่ Weaver ไปนะ Weaver หายตัวไปพร้อมกันเล่นอีกนิดหน่อยฮะ Queen ใช้ skill เรียบร้อยฮะเหลือแค่ Nyx Assassin ตัวสุดท้ายฮะซึ่งก็น่าจะชนะไปนะครับ ผมดึงทัชมาไว้ก่อนนะเผื่อไปทางนักรบฮะเอาไว้ใช้ต้นเกมตอนนี้ก็เดี๋ยวไปภาษารักหัวใจก่อนฮะลืมเลย มาอีกแล้วครับเลเซอร์และ Batrider อีกสองตัวฮะสับสนมากเลยตอนนี้ยังไม่มีอะไรเป็น base เลยฮะอยากได้แบบเป็นพื้นสักตัวหนึ่งสองดาวอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นยังขึ้นสองดาวหมดแล้วเรายังไม่ขึ้นเลยฮะ รอบนี้ครับเจอกับ Bloodseeker ฮะมี Warlock ขั้นหนึ่งนะและสองดาวของเขาตอนนี้ก็ยังไม่มีเหมือนกันโอเคฮะแต่มีภาษาสายโลหิตเนี่ยเดแล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเขาจะมีหมวก Ogre Cap หรือเปล่านะสำหรับ Shadow Fiend ตอนนี้ก็แตกตัวฮะ skill ไปรอบตัวครับพัดของเราก็จะตายเรียกได้ว่าตอนนี้สามคนก็จะตายไปแล้วฮะรอบนี้แพ้ไปฮะสู้ไม่ไหว ไอเทมรอบนี้ฮะเดี๋ยวเลือกมาให้ควีนแล้วกันนะฮะตัว damage แม่พอไอเทมมาก็ขึ้นสองดาวเลยนะฮะทัสก็สองดาวอ้าวไปยังไงดีวะเนี่ยว่าอาจจะเอาขึ้นไปก่อนนะเอามาแทงชั่วคราวนะไม่ใช้ก็ขายทิ้งนะสำหรับทัสฮะไปฮะ
The pain intensifies. Who do they
รอบนี้ครับเราเจอกับภาษาไร้หัวใจนะฮะเมื่อกี้ผมเอาไร้หัวใจออกมาและไทนี่ก็สองดาวดูเหมือนว่าจะได้ไปทางนักรบแล้วส่วนในรอบนี้ครับเขาลงมาสี่ตัวฮะและสองดาวยกทีมเลยครับโอ้โหสู้ไม่ไหวแน่นอนฮะรอบนี้ฮะเราก็แพ้ไปครับฆ่ามาได้หนึ่งตัวนะ
I came here to have fun.
แล้ว Shadow Demon ก็สองดาวฮะเอ่อ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งออกมาเองเอาไทนี่ลงไปนะฮะกะว่าเอามายืนก่อนตอนนี้ก็แพนๆไว้ก็น่าจะไปทางนักรบนะฮะแล้วก็อาจจะมีปีศาจตัวหนึ่งเป็น Shadow Demon เอามาคู่กับพัทฮะทำภาษาไร้หัวใจฮะและ Assassin อย่าง Queen of Pain เนี่ยไม่แน่ใจจริงๆว่าจะได้ไปหรือไม่นะมาดูกันฮะรอบนี้เจอกับสายโลหิตฮะ Bloodseeker ทีมนี้ก็สองดาวยกทีมเหมือนกันนะทั้ง Bloodseeker ทั้ง Warlock นะฮะแล้วก็ Shadow Demon มาตัวหนึ่งฮะพัทของเราฮะเสย Warlock ไปฮะถ้าฆ่า Warlock ตายก่อนเนี่ย Bloodseeker ก็จะตีแรงขึ้นนะฮะเรียบร้อยครับน่าจะไม่ไหวฮะ Bloodseeker ตีแรงแล้วหยุดไม่ไหวฮะ มากันต่อฮะช่วงนี้ก็ save เงินฮะยี่สิบแล้วนะครับตัวนักรบก็ค่อยๆโผล่มาเรื่อยๆละรอบนี้ฮะเจอกับผสานเหี้ยมโหดฮะไร้หัวใจ Lifestealer ฮะแล้วก็ดาว Ranger แต่หนึ่งดาวของเขาฮะยังเยอะอยู่ฮะรอบนี้เราก็ได้เปรียบนะเขาลงมาสี่ตัวเราก็ชนะฮะ แล้วก็มาสู่รอบที่แปดฮะลงตัวที่สี่ได้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมเอาพัดลงไปครับทำภาษานักรบก่อนแล้วกันนะฮะและจริงๆเนี่ยเราจะทำไร้หัวใจคู่ไปด้วยก็ได้โดยเอา Shadow Demon ฮะลงไปแต่ผมว่า damage น่าจะไม่พอฮะเดี๋ยวเลเวลต่อไปฮะค่อยเอา Shadow Demon ลงไปแล้วก็อาจจะทำเป็นภาษาไร้หัวใจขั้นสองนะเมื่อกี้มีเป็น Lifestealer ฮะโผล่มาสองตัว แล้วรอบนี้ครับเจอกับ Bloodseeker อีกแล้วฮะ Bloodseeker เต็มไปหมดเลยทีมนี้ฮะสองดาวสองตัวฮะเป็น Bloodseeker กับ Witch Doctor ฮะ Queen ของเราก็ดันไปล้วง Warlock ด้านหน้าก็ Ogre Magi ฮะซึ่งสองตัวนี้ก็น่าจะตายและ Bloodseeker ก็โตขึ้นมางานช้างแล้วฮะไม่มีใครหยุด Bloodseeker ได้แล้วฮะรอบนี้ครับก็ไม่น่าจะชนะแพ้ไปฮะ ไอเทมรอบนี้ครับเอ่อเอาอะไรดีฮะรองเท้าเด้ง mana ก็ไม่แน่ใจว่าจะไป Spirit ไหมผมว่าเดี๋ยวลองสุ่มใหม่กันดีกว่าฮะ ออกมาเป็นมีด blink ฮะถ้า Spirit มาก็มีด blink ก็ได้ แล้วก็ดูเหมือนว่าทีมของเราฮะ Spirit นี้น่าจะได้เล่นแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปภาษาไร้หัวใจสักขั้นหนึ่งเอา Shadow Demon เนี่ยแหละมาปิดโบนัสติดตัวฮะเจอ Bloodseeker บ่อยเหลือเกิน รอบนี้ก็ Bloodseeker อีกแล้วฮะแล้วก็มาคู่กับเวทก็ได้แต่หวังนะว่า skill ของ Shadow Demon เนี่ยจะโดน Bloodseeker นะฮะอ่ะแล้ว Lifestealer ก็มาเอายังไงดีฮะไว้ค่อยคิดแล้วกันนะตอนนี้ Bloodseeker ฮะดูเหมือนว่า เอช พี จะเหลือครึ่งหลอดแต่ก็ไม่มีใครเก็บงานต่อและ skill ไปโดนที่ Ogre Magi ฮะอ่ะ Bloodseeker ก็หยุดไม่ได้เหมือนเดิมฮะรอบนี้ก็แพ้ไปครับ หนักหน่วงมากเลยฮะ เจอแต่ Bloodseeker Underlord ของเราก็ เอ่อ เอาอะไรดีอะผมว่าเอาอาร์เนซิกดีกว่า
What are we waiting for?
อาร์เนซิกของเราเนี่ยเป็นสาย damage นะฮะ ก็สามารถขโมยตัวมาได้นั่นแหละ หยิบมาเพราะว่าผมจะมา counter Bloodseeker ฮะ เวลา Bloodseeker โดนหมายหัวฮะ ก็มีโอกาสตกเป็นเป้าหมายของเราแล้วก็เป็นเหยื่อของเรานะ อ่ะ ตอนนี้ฮะ Lifestealer คงไม่เล่นอาจจะไปทาง Spirit นี่แหละ อย่างน้อยฮะ Queen of Pain เราก็ยังได้ใช้นะ
Everything is going according to plan.
โดยการทำผสาน Assassin แต่เดี๋ยวดูก่อนฮะว่าจะไป full หรือจะไปขั้นเดียว สุ่มหา Earth ไม่เจอเลยฮะ Earth อีกตัวหนึ่งก็ไม่โผล่มา หรือว่าจะไปเวทดีวะ ม้าแสงมาแล้วอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวดึงมาไว้ก่อนนะ ใช้ไม่ใช้นี่อีกเรื่องหนึ่งฮะ อาจจะไปเวทขั้นหนึ่งก็ได้เหมือนกัน แล้วรอบนี้ฮะก็เจอกับเวทฮะ มาคู่กับฮอปเกน damage ฮะ แล้วก็มีธาตุพื้นฐาน รู้สึกว่าจะพอสู้ได้อยู่นะฮะ และเลเซอร์ของเขาสองดาวก็ยังไม่โหดเท่าไหร่ โอเคฮะ รอบนี้ก็ชนะไปครับ รอบนี้ครับเจอกับ Bloodseeker ฮะ วันนี้ก็เจอแต่ Bloodseeker นะ แก้ทีเดียวเดี๋ยวก็แก้ได้แทบทุกทีมฮะ แล้วเขาลงมาเป็น Warlock สองตัว แต่เป็นตัว สอง ดาวนะ อาจจะตาย ยากหน่อยฮะ
Doesn't matter how big they get, kill them!
กว่า Bloodseeker จะ ได้ buff เนี่ยมันก็จะนานหน่อยๆ และ Bloodseeker ก็ดูเหมือนว่าจะตายแล้วฮะ
Bring me their soul!
เนี่ยฮะเอามา counter Bloodseeker เพียงเท่านี้ฮะ Bloodseeker ก็กลายเป็นของเราฮะ และก็เรียบร้อยครับชนะไป มาแล้วครับ Void Spirit ฮะ วันนี้ Spirit ของเราหิวโหย มาถี่มากๆเลยนะ แต่วันนี้ก็ Bloodseeker เยอะเหมือนกันนะฮะ เรียกได้ว่าแพ้ทางเลยแหละ แต่ถ้าเรา stun ได้เราก็หยุด Bloodseeker ได้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวไปวัดตอนท้ายเกมดีกว่าฮะ และดูเหมือนว่าจะมีคนทำ Warlock ฮะขึ้นเป็น สาม ดาว ถ้าเล่นทีมปีศาจเนี่ยมันจะโหดมากๆเลยนะ Warlock สาม ดาวและปีศาจเนี่ยจะไม่ใบ้เลยนะฮะ แล้วรอบนี้ฮะก็เจอกับ Hunter ไร้หัวใจครับมี Vigilance เป็นไร้หัวใจขั้นหนึ่งอยู่นะฮะ แล้วก็มี Arc Warden ฮะ
There will be a massacre.
อาจจะหยิบมาใช้ชั่วคราวนะ ตอนนี้ Queen ก็ไปล้วง Arc Warden ฮะเรียบร้อยครับตายไปฮะด้านหน้าก็เหลือแต่ร่างโคลนและอาเนซิสฮะต้องการ
Warriors, protect me!
Arc Warden เอามาทำไมเนี่ย เอามาแตกตัวช่วยนะฮะ แต่ไม่มีไอดอลอนนะฮะ เรียบร้อยครับ แตกออกมาแล้วฮะ แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่ฮะ รอบนี้ก็แพ้ไปครับ โอ้รองเท้าเด้งมานานอีกแล้วฮะ รอบที่แล้วไม่ได้ รอบนี้เอามาก็ได้
Delightful.
และดูเหมือนว่าวันนี้เกมเป็นใจให้ผมเล่น Spirit มากเลยนะรองเท้ารอบที่แล้วไม่หยิบรอบนี้ก็ได้มา และตัว Spirit ก็พร้อมฮะ ตอนนี้ สอง ดาว สอง ตัวแล้วยกเว้น Storm ฮะ เดี๋ยวเอาพัดมาเก็บก่อนนะฮะ ส่วน Void Spirit เนี่ยเอ่อยังไม่ลงดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยลงในเลเวลต่อไป เพราะกลัวว่าจะไม่มีตัวยืนฮะ อ่ะ และในรอบนี้ฮะเจอกับ Hunter Vigilante ฮะมีอัศวินและก็เหี้ยมโหดไม่มีพัดก็จะยากหน่อยๆนะ เพราะตัวมุมๆอย่างดาวเรนเจอร์เนี่ยก็จะล้วงเข้าไปไม่ถึงนะฮะ และ Delta Slam ตอนนี้ฮะยังไม่พร้อมเลยฮะ โอเคฮะสีแดงมาละเรียบร้อยครับ
When the elements themselves are at my beck and call.
เป็นจังหวะพอดี ที่อาเนซิสฮะต้องการ Lifestealer นะฮะ และก็เรียบร้อยฮะได้มาวินของเราดูเหมือนว่าจะตายไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือเอมเบอร์ฮะใกล้จะตายแล้วเหมือนกัน แต่ฝั่งเขาก็เหลือน้อยกว่าฮะรอบนี้เราก็ชนะไป
You can't fight me, my warriors.
รอบนี้ฮะเจอกับวิเจลันไล่หัวใจครับมี Hunter ขั้นหนึ่งนะฮะก็พยายามปั่นเวลนะเพื่อที่จะเอา Void Spirit ลงไปนะฮะแต่ดูเหมือนว่าฝั่งเขานี่จะ มีต้นมะม่วง
Your army isn't part of religions you think it is.
ด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าเอาโกลเด้นได้กินหรือเปล่าตอนตอนนี้ฮะโดนไปเต็มๆอาราซิสของเราก็ตายแล้วฮะแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไรฮะรอบนี้ชนะไปครับ สลักมาฮะเดี๋ยวเราอาจจะหยิบดองไว้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ไป full Assassin ได้เหมือนกันแต่ Assassin ของเราตอนนี้ฮะมีน้อยมากๆเลยเพราะงั้นแล้วฮะอาจจะเล่นทีมนี้ไปก่อนแล้วรอดูว่า Assassin ของเราเนี่ยจะได้ไปหรือไม่นะ รอบนี้ฮะเจอกับเวทฮะมีมนุษย์และก็ท่าพื้นฐานฮะคราวนี้เราก็จะแย่ง Storm กันนะฮะดูเหมือนว่าฝั่งเขานี่ก็จะใช้ Spirit เหมือนกันนะแต่ยังทำผสานไม่ได้ฮะตอนนี้ Delta Slam ของเราพร้อมแล้วฮะโดนไปเต็มๆครับสวยงามมากเลยอย่างครับยังมี Storm อีกตัวหนึ่งฮะที่ เอช พี ค่อนข้างเยอะนะและฝั่งเราฮะได้ตัวเออร์เกอร์ไม่ใจมานะฮะรอบนี้ครับก็ชนะไป
All make sacrifices.
มาไม่แล้วฮะควีน ไปครับเลเวลเจ็ด
I will bring Whitespire back to glory.
ฮะสลาก็โผล่มาเดี๋ยวรอบนี้ผมเอา Void Spirit ลงไปก่อนแล้วกันนะฮะ รอบนี้ฮะเราก็เจอกับ Summoner ฮะมี Druid Troll แล้วก็ป่าเถื่อนครับ Summoner ของเขาดูเหมือนว่าจะ full แล้วนะฮะแต่มี Venom หนึ่งดาวนะน่าจะเอามาวางไว้แก้ขัดนะฮะและตอนนี้ครับรองเท้าเริ่มทำงานแล้ว mana ก็เริ่มมาแล้วและก็เรียบร้อยฮะ Delta Slam โดนไปนิดหน่อยเองและในเซนฮะต้องการตัวแม็กนัทนะฮะซึ่งก็น่าจะได้มาฮะตอนนี้ก็เหลือแต่พวก Summoner ฮะเหลือเยอะมากๆเลยแล้วก็มาอีกรอบฮะ Delta Slam ครับโดนไปนิดหน่อยฮะแต่ฝั่งเขาก็เหลือ
Come, brothers, fight for your better.
น้อยแล้วนะฮะรอบนี้เราก็ชนะไป
We are chosen for greatness.
ไอเทมรอบนี้ฮะเห็นเขาว่าหมวกปีศาจมาคู่กับ Ember มันโหดมากๆกันเลยนะฮะและวันนี้ฮะมาลองดูกันดีกว่าเรามี Queen ด้วยแล้วก็มีอาร์เนซิสด้วยน่าจะ damage แรงมากๆอ่ะ มาครับลองดูกันฮะรอบนี้เจอกับเวทฮะ Storm ก็มีแค่หนึ่งดาวนะฝั่งเราเนื่องจากวันนี้ฮะก็มีคนเล่นเวทแล้วก็ใช้ Storm เหมือนกันฮะแต่ทีมนี้ก็ไม่มีเวทฮะโอเคฮะมา
Your magic means nothing to me.
แล้ว Delta Slam แต่ก็ไม่สวยเลยฮะ damage หลักๆนี่ก็ได้จาก Ember ทั้งนั้นเลยนะฮะและเลเซอร์ต้องการตัวเลเซอร์ฮะโอเคครับได้มาแต่โอ้โหเหลือบานเลยฮะเลเซอร์ skill ก็น่าจะไม่ตายฮะเรียบร้อยครับแพ้ไป
Don't forget to deal with the Eidolons.
รอบนี้ฮะเจอกับเวสสปิริตฮะรอบนี้ผมเอาทัสออกไปแล้วนะฮะก็ใส่สลักมาฮะเผื่อว่ากระโดดไปก็จะช่วยหยุดได้นิดหน่อยนะแล้วก็มีเวลาในการใช้ skill แล้วก็ Delta Slam ฮะมาแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่โดนใครเลยฮะแล้วฝั่งเขาฮะก็ Delta Slam คืนครับพอๆกันแล้วฝั่งเราฮะได้โอเกอร์มาใจมาฮะมาช่วยในยามที่ตอนนี้ฮะไม่มีตัว damage แล้วก็ไม่ใจก็เป็นปีศาจนะฮะเวลาใช้ skill นี้ก็จะแรงขึ้นและก็เรียบร้อยครับชนะไปฮะ อีมาเป็น Keeper อีกตัวหนึ่งครับผมว่าผมจะดองไว้ก่อนไม่งั้นก็อาจจะเล่นเหมือนกันนะเป็นผสานเวทขั้นหนึ่งแต่ Storm ฮะหนึ่งดาวอยู่เลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นไหม รอบนี้ฮะเจอกับ Bloodseeker ฮะมีประสานอัศวิน แล้วก็ Warlock Troll อัศวินของเขาดูเหมือนจะแค่ขั้นหนึ่งนะฮะเอามาทำประสาน healer เฉยๆเรามาดูกันฮะว่ารอบนี้จะหยุด Bloodseeker ได้หรือไม่ฮะตอนนี้
Send the trolls a message.
Delta Slam ก็พร้อมแล้วฮะเรียบร้อยครับโดนไปฮะแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ตายฮะอเนซิสก็ต้องการ
I want their soul!
Bloodseeker ฮะหยุดได้ไหมเรียบร้อยครับโอเคฮะเคาน์เตอร์ได้จริงๆฮะสำหรับ Bloodseeker และเมื่อกี้ฮะ Ember ใช้ skill แบบโคตรแรงเลยฮะรอบนี้ชนะไปครับ damage เอม
The elements bow to my will.
เบอร์ดีมาที่หนึ่งเลย รอบนี้ฮะเจอกับไร้หัวใจฮะแล้วก็มี Vigilante นะผมพยายามที่จะลงเลเวลไปทำเป็น full Assassin นะฮะและในทีมนี้ฮะอากัวเดนลงมาสองตัวเลยครับแต่ไม่มี Eidolon นะฮะผมว่าถ้าใส่ Tiny มาสักตัวหนึ่งมี Eidolon สักหน่อยก็น่าจะเด็ดกว่านี้นะและรอบนี้ครับเราก็ชนะไปฮะ โอเคครับไอเทมรอบนี้ฮะผมว่าผมจะเลือกไอเทมให้ Slark นะฮะก็เลือกมาเป็น Butterfly แล้วกันส่วนแมสเซจฮะดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยจะไม่โผล่แล้วนะฮะ อ้าวพอเลือกไอเทมให้ปุ๊บก็มาทันทีฮะวันนี้น่าจะได้ไปทาง full Assassin ฮะแต่ยังขาดตัวอีกสองตัวก็คือ Templar กับ Faceless Void นะฮะแล้วก็จะได้ผสาน Void ด้วยส่วนเน็ก Assassin เนี่ยอาจจะมาวางแก้ขัดหากหา Void ไม่เจอ รอบนี้ฮะเราก็เจอกับ Summoner ป่าเถื่อนครับมีโทดวิดแล้วก็มีเป็น Keeper ด้วยเหรอเนี่ยสองดาวแล้วฮะแต่ Keeper ในคลังของเรานี่ดองไว้เฉยๆนะไม่ได้กะจะเล่นนะฮะเพราะว่า Slark มาสองดาวแบบนี้ก็น่าจะไป full ฮะและรอบนี้ฮะ Ember ก็งานดีเหมือนเดิมฮะตั้งแต่มีหมวกปีศาจฮะก็เก็บได้แบบโคตรแรงเลย แล้วก็ชนะไปฮะ
We are in control. I'm sure that was agony.
มากันต่อฮะเจอกับ Hunter Vigilante ฮะมีเหี้ยมโหดส่วน Knight ของเขานี่น่าจะขั้นเดียวนะลงมาแค่สามตัวฮะ Assassin นี่ก็แพ้ทางเหี้ยมโหดนะฮะถ้าเจอเหี้ยมโหดแบบ full นี่น่าจะสู้ไม่ไหวนะโดนลด
Do your work, assassins.
damage รัวๆแต่ทีมนี้ครับไม่แน่ใจว่ามีหมวกเหี้ยมโหดไหม นะตอนนี้ก็โอ้โหเหลือน้อยแล้วฮะแล้ว
I want their soul!
Delta Slam ก็มาฮะฆ่า Lifestealer ได้หรือเปล่าฮะอีกนิดหนึ่งเรียบร้อยฮะกลายเป็นของเราฝั่งเขาฮะก็เหลืออีกบานเบิดเลยฮะน่าจะสู้ไม่ไหวครับรอบนี้ก็แพ้ไปฮะต้องรอ full Assassin แล้วแหละ พูดถึง full Assassin full Assassin ก็มาแล้วฮะตอนนี้ได้แล้วนะฮะได้ Faceless Void มาแล้วเดี๋ยวจะลงให้เป็น full Assassin เลยแล้วกันนะที่เหลือก็ขาดแค่ Templar ฮะจะไปทาง Void ได้อีกขั้นหนึ่งและตัวสุดท้ายฮะยังไงก็ไม่พ้น Tidehunter ฮะเดี๋ยวรอให้เป็นสองดาวก่อนเอาลงเป็นตัวสุดท้ายนะ รอบนี้ฮะเจอกับปีศาจ Warlock ฮะทีมนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเขามี Warlock สามดาวเนี่ยฮะก็เล่นทีมปีศาจได้เลยเวลาปีศาจใช้ skill ฮะจะไม่ติดป้ายกันเองฮะแต่ตอนนี้ฮะโดนไปครับเรียบร้อยฮะหายไปอย่างรวดเร็วด้วยฝีมือ Ember Spirit ของเราฮะชนะไปฮะ มาต่อนะฮะเจอกับ Bloodseeker ฮะ และ Ember ก็สองดาวสองตัวแล้วด้วย อยากให้สามดาวเหลือเกินฮะ ส่วน Bloodseeker ฝั่งเขาฮะสามดาวแล้วฮะ จะหยุดได้หรือเปล่าฮะ โอ้ โห Bloodseeker จะตายแล้วฮะเรียบร้อย
Get on your trolls.
โดน skill Ember ไปนิดเดียวเท่านั้นแหละ เลือดหายไปเยอะเลย ส่วน Delta Slam ฮะ
You belong to me now.
ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะ โดนไปน้อยมาก Batrider ก็ได้มาอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ฝั่งเราก็ดูเหมือนว่าจะล่อยหลอมากๆฮะ Assassin นี่ยืนนานไม่ไหวนะ ต้องรีบฆ่าฮะ ไม่งั้นก็จะตายเองฮะ และรอบนี้ฮะก็เหลือเยอะเกินไปฮะ แพ้ไปฮะ ไอเทมรอบนี้ฮะ ผมว่าเมื่อกี้เจอ Bloodseeker นะ เกราะชีวาเนี่ยก็สำคัญฮะ เอามา slow แล้วก็ให้แทงด้วย และการที่ slow เนี่ยมันช่วยหน่วงเวลาได้ฮะ โดยเฉพาะ Bloodseeker นะ เมื่อกี้เราก็แพ้ไปฮะ ถ้าโดน slow สักหน่อยฮะ ก็อาจจะโดน Delta Slam ได้ง่ายขึ้นด้วย ตอนนี้ก็เหลือ สี่ ทีมสุดท้ายฮะ เป็น Bloodseeker ที่มี full healer อีกทีมก็เวท Void ธาตุพื้นฐานฮะ และทีมสุดท้ายนี่ ก็ full summoner ฮะแต่รอบนี้ฮะเราเจอกับเวท
I don't lay down arms so quickly.
Void ก่อนนะฮะ แปลกใจเขาไม่ทำ Spirit หรือยังไงฮะ แล้วก็มี Void เหมือนกันมี Templar เหมือนกันฮะ อยากได้ Templar มากเลย และดูเหมือนว่า
If we were in Weeping Rose, maybe you'd have a chance.
วางตัวกระจุกกัน แบบนั้นฮะ Delta Slam ไม่โดนใครเลยฮะ มันพลาดตรงนี้แหละ ฝั่งเรานี่ก็ต้องการ
Destroy the mages!
Enigma ฮะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้มานะฮะ
My assassins are about to ply their
แต่ Enigma เนี่ยดู เหมือนว่าจะช่วยอะไรได้ไม่มากนะฮะ แล้วก็ ไอ โอ ชุบออกมาเป็น Templar Assassin ฮะ ฝั่งเรานี่ไม่มี heal นะฮะ รีบจบแล้วก็แพ้ไป เจอทีมเมื่อกี้ครับไม่รู้จะแก้ยังไงนะ ว่ายืนกระจุกกันแบบนั้น Delta Slam ก็ไม่โดนฮะ Tidehunter ก็ สอง ดาวแล้วแต่ Tidehunter stun ก็ stun แค่อยู่กับที่นะฮะ อาจจะช่วยหยุดได้นิดหน่อย ก็ต้องรอลุ้นฮะว่า Delta Slam จะโดนไม่โดนนะ และในตอนนี้ครับผมว่าไปไปสิบเลยดีกว่านะฮะ
The age of Inessics
โอเค ฮะจะได้ใช้ Tidehunter ด้วย แล้ว ก็มีกันเวทด้วยนะฮะ
has a nice ring to it, doesn't it?
รอบนี้ครับเราเจอกับ Bloodseeker ฮะ มาคู่กับผสาน healer ดูซิว่าจะหยุดได้ไหมสำหรับ Bloodseeker ฮะ จะเห็นว่า slow ไปแล้วนะ แล้ว ก็ stun ไปฮะ
We fear no mages.
Delta Slam ก็ทำงานต่อฮะ และ Bloodseeker อ้าว ตายซะละที่ดูเหมือนว่าจะสลักเก็บไปนะ และตอนนี้ฮะต้องการตัว Omniknight ฮะได้มา
Your magic cannot harm us.
ด้วยนะฮะ Ember ก็ดูเหมือนว่าจะได้ใช้ skill อีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้โห หายไปเพียบเลย รอบนี้ก็ชนะไปฮะ อ่ะมาสักทีฮะ Templar Assassin ฮะได้ผสาน Void เลยครับ เยี่ยมไปเลยก็ได้ผสาน Void น่าจะเอาไปตีกับไอเดลอนได้ง่ายขึ้นนะฮะ เพราะว่าเจอกับ full ธาตุพื้นฐานด้วย ส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับ full summoner ฮะ แล้วก็ full druid ฮะ มีม้าแสงมายิงเป็น สอง ดาวนะ แล้วก็ Warlord ครับ ตอนนี้ก็ต้องรอ ลุ้นฮะ Ember ใช้
These nature lovers are insufferable.
skill ฮะ โอ้โห หาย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 เต็มเลย Void ก็กาง Chrono ต่อ Delta Slam ก็มาฮะเรียบร้อยครับชนะไปฮะในรอบนี้
Their heads. What chance do you have against us?
อะไรก็ไม่ โหดเท่า Ember ใส่หมวกปีศาจเนี่ยแหละฮะ
It's my turn now.
กำจัดไปเลย มาต่อกันในรอบ ยี่สิบแปด ฮะ ตอนนี้ฝั่งเขาเนี่ยถ้าแพ้กันก็จบแล้วนะฮะ ฝั่งเรายังพอแพ้ได้อีกรอบหนึ่ง และทีมที่เราแพ้บ่อยๆฮะ ก็เนี่ยแหละฮะ full ธาตุพื้นฐาน เดี๋ยวผมจะลองวาง Tidehunter ฮะ ให้มัน stun โดนด้านหน้ากันสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเราไม่มีผสาน Void ฮะ ไอดอลอนของเขาขั้นสองนะฮะ ก็จะถึกมากๆเลย ตอนนี้มี Void แล้วน่าจะเก็บง่ายขึ้นนะ มาลองดูกันฮะ แต่รอบนี้ฮะเจอกับบัตซีเกอร์ฮะจัดทีมไปเจอทีมนู้นแต่มาเจอบัตซีเกอร์นะฮะอ่ะมาดูกันฮะว่าหยุดได้ไหมโดนฮะออร่า slow ของเกาะชีว่าแล้วก็ปาตี minion ฮะบัตซีเกอร์โดน skill ของเอมเบอร์ตายไปฮะส่วนเดลต้าสแลมฮะไม่ต้องหวังครับไม่โดนเลยฮะแล้วฝั่งเราฮะต้องการตัวโอเกอร์เบจายฮะได้มาแล้วนะฮะตอนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยไปฮะรอบนี้ก็น่าจะชนะไปและกำจัดไปเลยนะฮะ โอเคฮะอีกทีมหนึ่งก็แพ้ให้กับทีมของเรา
Fire is in the palm of your hand.
บางทีการเล่นทีม Full Assassin นะฮะอาจจะไม่ต้องเริ่มต้นด้วย Assassin ก็ได้ อย่างในคลิปนี้ครับผมเล่นเป็น Warrior ก่อนมายืนก่อน แล้วก็ค่อยๆไปนะฮะเป็น Assassin ขั้นหนึ่งเป็น Spirit แล้วค่อยไป Full ที่หลัง มันก็อาจจะเล่นง่ายกว่านะสำหรับคนที่อยากจะเล่น Full Assassin สำหรับคลิปนี้ฮะก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ